เฮ้
เป็นเพลงของพี่แอนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็คืนนี้
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดครับผมไปเพิ่งไปดู เอ็ม วี มาฮะแซ่บจริง
ชายหนอนเดินกระจุย
ๆเออแบบโอ้โหแม่นาคเวอร์ชันเนี้ย
อืม ไม่ใช่แม่นาคสิเขาเป็น เอ็ม วี นางเอกตาย ดูยังอ่ะ ดูแล้วจะได้เล่า
ฮะ
ไม่คือถ้าคนไม่ดูเดี๋ยวเราไปพูดอย่างนี้เขาเดี๋ยวไอ้นี่ไง
อ๋อ เล่าไปเถอะเขาไม่ดูหรอก
เอ้าเขาต้องดูสิ มันเป็นเราต้องสนับสนุนค่าย True Fantasia ของพวกเรา
อ่าก็อยากให้ไปดูกันนะครับผมของพี่แอนเข้าเกต
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือดูเพลงพวกเราด้วย
อ่ารู้
อย่าลืมตอนนี้วิวจอดอยู่ตั้งแต่สามเดือนแล้ว
รู้สึกว่าวิว อ่าวิวจอดเนาะ
ใช่
มีเห็นป้าขวัญเนี่ยแหละเอีย ป้าขวัญนี่คือแบบเฮ้ยจริงๆนะไปเข้าไปดู เอ็ม วี ไปอะ
อ่า
แต่เพิ่งเซโนอะ
อ่า
มีเห็นของป้าขวัญอะ
คือป้าขวัญคอมเมนต์รวดเดียวคนเดียวเลยใช่ไหม
เออ คือคอมคอมเมนต์มันมีประมาณสองสองพันห้าหรือสองพันหกนี่แหละ
คอมเมนต์ว่าอะไรน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คอมเมนต์รวมๆไงสองพันห้าสองพันหกของป้าขวัญก็ล่อไปพันหนึ่งแล้ว
อ๋อ ไบร์ทเอาของพี่ดีกว่า
คือเหมือนว่า
ของไบร์ทนี่
เหมือนเหมือนป้าขวัญนี่คือใช้อ่า เอ็ม วี ไป เอ็ม วี ไปอ่ะ
เออ
เป็นเหมือนเป็นสื่อกลางในการแชทกับคนอื่น สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับก็สี่คอมเมนต์แล้วเห็นไหม เออ
ใช
ที่หลังไว้ไป่เปิดแฟนท้องใน เอ็ม วี ดีกว่า
เออดีนะ
ดีไหมดีไหม
ความคิดดีของพี่ดีกว่า ของไบร์ทป้าขวัญแชทอยู่คนเดียวใช่ไหม
อืม
ของพี่คนมาเพียบเลยนะ ทะเลาะกัน ทำไมอีนี่มันได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ
ยาวเลย้เอาไว้ทะเลาะกัน
ยตายเลย
เออ น่ารักดีกรุบกริบก็ช่วยเพิ่มวิวให้เราไง
อ่ะน่ารักเหรอ ได้ได้เดี๋ยวไปช่วยไปด่า <laughs> ไม่ใช่
ดีแล้วแต่ตอนนี้ก็มีคอมเมนต์ชมๆเข้ามาเยอะ แล้วก็ดีใจนะคะ
อ่า
อยากให้เข้าไปดูกันต่อไป ใช่ จนกว่าเราจะมีเพลงใหม่
อืม
ซึ่ง
ซึ่ง
เมื่อไหร่ไม่รู้
อืม แต่ว่ามันก็ต้องมีแหละเนาะ
ใช่ มันต้องมีอยู่แล้ว
เออ
เนาะ
เออปลอบใจกันเองครับ
สาธุ อยากให้มีก็ต้องทำอย่างป้าขวัญเลยค่ะ เข้าไปคอมเมนต์เยอะๆ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ บี ศูนย์หนึ่งแปด
ฮะ
ชื่อล็อกอิน ชื่อล็อกอินไง
เอาเหรอ
เออ อย่างงงดิ
อ๋อเราเชยเราเชยโทษโทษ
ยังไงอะ ขอบคุณค่ะพี่ตี
ดีดนี้ดีดปุ๊บเสียวเลยอ่ะ
โอเค ถึงตาพี่แล้วใช่ไหม
ถ้าแหลมกว่านี้ตาออกเลยครับ ขึ้นมาแล้ว ครับผมก็ ก็เพลงต่อไปก็เป็นเพลงของไบร์ท
อืม